น้ำซุปใส่เสร็จแล้วน้ำธรรมดานี่แหละใส่เสร็จแล้วหนูใส่เกลือลงไปเลย
Okay.
หอมกับกระเทียมใส่ลงไปก่อนอุ้ย จากนั้นแล้วหนูใส่ปลาทูลงไป ค่อยๆวางมันลงไปนะลูก
Okay.
ใส่ปลาทูลงไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วหนูเบาแก๊สนิดนึงเนี่ยมันทำให้น้ำไม่ขุ่นปลาทูสุกแล้วหนูใส่น้ำปลา ใส่ทีหลังเลยนะอ่ะกะเพราใบมะกรูดนี่อันนี้สำคัญนะเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สนะลูกนี่แค่นี้เห็นไหมน้ำไม่ขุ่นเลย มาดูวิธีปรุงหนูจะปรุงลงไปในนี้นะตักน้ำปลาขึ้นมาตามน้ำปรุงตรงนี้ นี่นะ จากนั้นพริกเลยลูก แซ่บมากแซ่บน้อยแล้วแต่หนูแต่แม่แซ่บอย่างนี้เลยแม่ชอบอะไรแซ่บๆอย่างนี้เลยนะ